ในสารีปุตตสูตร เป็นพระสูตรที่เกี่ยวกับการฉลาดในวาระจิตของตนเอง ก็คือการพิจารณาตนเอง ท่านพระสารีบุตรได้เรียกภิกษุทั้งหลาย มากล่าวถึงหลักการปฏิบัติที่สำคัญ โดยเริ่มต้นของการเน้นย้ำในสิ่งที่ควรศึกษา ถ้าหากไม่สามารถยังรู้จิตใจคือวาระจิตของผู้อื่นได้ สิ่งที่ควรศึกษาคือถ้าหากไม่ฉลาดในวาระจิตของผู้อื่น ก็ให้ศึกษาว่าเราจะเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของตน คือเป็นการรู้เท่าทันและเข้าใจภาวะจิตของตนเอง วิธีการเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของตน คือการพิจารณาตนเองนั้น ท่านเปรียบเทียบการพิจารณาตนเองเหมือนกับการส่องกระจกหรือน้ำใสของผู้ชายผู้หญิงที่ชอบแต่งตัว เพื่อตรวจดูว่ามีธุลีคือสิ่งเศร้าหมองหรือมีจุดด่างดำที่ใบหน้าหรือไม่ ถ้าเห็นธุลีข้อบกพร่องก็พยายามขจัดออก แต่ถ้าไม่เห็นธุลีไม่มีข้อบกพร่อง ก็ย่อมจะดีใจว่าหน้าบริสุทธิ์ การพิจารณาที่ทำอุปการะมากในกุศลธรรมทั้งหลายก็คือการพิจารณาตรวจสอบตนเองในประเด็นต่างๆว่า เราเป็นผู้มีสิ่งเหล่านี้อยู่โดยมากหรือไม่ หรือเป็นผู้ที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่โดยมาก ซึ่งในธรรมที่เป็นบาปอกุศลสิบประการได้แก่ ธรรมที่เป็นบาปอกุศลก็คือหนึ่ง อภิชฌาความเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ก็พิจารณาตนเองว่ามีอภิชฌาหรือไม่มีอภิชฌา สอง จิตพยาบาทความปองร้าย ก็พิจารณาตนเองว่ามีจิตพยาบาทหรือไม่มีจิตพยาบาท สาม ถีนมิทธะความหดหู่และความเสื่องซึม ก็พิจารณาตนเองว่ามีถีนมิทธะกลุ่มรุมหรือปราศจากถีนมิทธะ สี่ ความฟุ้งซ่านก็พิจารณาตนเองว่ามีความฟุ้งซ่านหรือไม่มีความฟุ้งซ่าน ห้า ความสงสัยคือวิจิกิจฉา ก็พิจารณาตนเองว่ามีความสงสัยหรือข้ามพ้นความสงสัยไปได้แล้ว หก ความโกรธ พิจารณาตนเองว่ามีความโกรธหรือไม่มีความโกรธ เจ็ด จิตเศร้าหมอง พิจารณาตนเองว่ามีจิตเศร้าหมองหรือมีจิตไม่เศร้าหมอง แปด กายที่ปรารภแรงกล้า คือการใช้กำลังหรืออึดอัดทางกาย ก็พิจารณาตนเองว่ามีกายอันปรารภแรงกล้า หรือมีกายที่ไม่ได้ปรารภแรงกล้า เก้า ความเกียจคร้าน ก็พิจารณาตนเองดูว่าตนเองมีความเกียจคร้านหรือปรารภความเพียร สิบ จิตไม่ตั้งมั่น คือไม่มีสมาธิ ก็พิจารณาตนเองว่ามีจิตไม่ตั้งมั่น หรือมีจิตที่ตั้งมั่น ซึ่งแนวทางในการปฏิบัติเพื่อพิจารณาตนเองแล้ว ในกรณีที่หนึ่ง หากพบว่ามีบาปอกุศลอยู่โดยมาก เช่นมีอภิชฌาความเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น มีจิตพยาบาทความปองร้าย มีถีนมิทธะความหดหู่และความเสื่องซึม มีความฟุ้งซ่าน มีความสงสัยวิจิกิจฉา มีความโกรธ มีจิตเศร้าหมอง มีกายที่ปรารภแรงกล้า คือการใช้กำลังหรืออึดอัดทางกาย มีความเกียจคร้านและมีจิตไม่ตั้งมั่น คือไม่มีสมาธิ สิ่งที่ควรทำก็คือต้องทำความพอใจ ความพยายาม ความอุตสาหะ ความขมักเขม้น ความไม่ท้อถอย มีสติ มีสัมปชัญญะให้มีประมาณยิ่ง เพื่อละธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น ซึ่งอุปมาเหมือนกับคนที่ผ้าหรือศีรษะถูกไฟไหม้ ย่อมต้องทำความเพียรอย่างที่สุด เพื่อที่จะดับไฟนั้นให้ได้ ส่วนกรณีที่สองก็คือหากพบว่าไม่มีบาปอกุศลอยู่โดยมาก เช่นไม่มีอภิชฌา ความเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ไม่มีจิตพยาบาทความปองร้าย ไม่มีถีนมิทธะความหดหู่ความเสื่องซึม ไม่มีความฟุ้งซ่าน ไม่มีวิจิกิจฉาความสงสัย ไม่มีความโกรธ ไม่มีจิตเศร้าหมอง ไม่มีกายที่ปรารภแรงกล้า คือการใช้กำลังอึดอัดทางกาย ไม่มีความเกียจคร้าน มีจิตที่ตั้งมั่น มีสมาธิ สิ่งที่ควรทำก็คือ ควรตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมเหล่านี้ แล้วพึงทำความเพียรเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ให้ยิ่งขึ้นไป คือมุ่งสู่การบรรลุธรรมขั้นสูงต่อไป สรุปสาระสำคัญหลักคำสอนในสาริปุตตสูตรนี้ก็คือ จงเตือนตนเองด้วยตนเอง ก็คือเป็นการเน้นให้เราเองที่ปฏิบัติธรรมทุกคน จะต้องมีสติมีสัมปชัญญะในการตรวจสอบ และประเมินสภาวะจิตของตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ขจัดหากพบสิ่งที่เป็นอกุศล หรือข้อบกพร่องในจิตก็ต้องใช้ความเพียรอย่างยิ่งยวด เพื่อละทิ้งสิ่ง เพื่อละทิ้งอกุศลเหล่านั้น สอง เพื่อเจริญ หากพบว่ามีกุศลธรรมอยู่แล้ว ก็ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลนั้น และเพิ่มความเพียรเพื่อความก้าวหน้า สู่การหลุดพ้นอย่างสูงสุดก็คือความสิ้นอาสวะนั่นเอง